เอา สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาติดฟังเสียงให้นะครับ เพิ่งกินข้าวแล้วครับพี่น้อง เอามาฟังเสียงกันนะครับ สตาร์ทเหยียบคลัตช์นะครับ รอบนะครับ รอบขึ้นไวนะครับ ระบบไฮดรอลิกครับ ครับ ลงปกตินะครับ โอเคครับ พอได้ หวาน หางนะครับ ยกบ่ได้นะครับ หมา เชียงบ่ไอนะครับ เชียงดีพี่น้อง เชียงดีครับ เชียงบ่มีไอบ่มีหยังนะครับ โอ้ย โอเคนะครับ มาเบิ่งเอานะครับ มาขับเอา สนใจ สนอกสนใจก็มาขับเบิ่ง แล้วผมไปส่งก็ได้ครับ สวัสดีครับ